ซีรีส์ฝนคืนนั้น ตอนที่สองใกล้เกินไป หลังจากคืนนั้น ฉันคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแค่ความบังเอิญแต่ไม่ เขากลับเข้ามาในชีวิตฉันมากขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันนี้ฉันกำลังนั่งทำงานอยู่ในคาเฟ่เล็กๆ แล้วเขาก็ปรากฏตัว พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง เธอชอบมาที่นี่ประจำสินะ เขาพูดพลางวางแก้วกาแฟลงตรงข้ามฉันฉันแทบไม่กล้ามองหน้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่ากำลังเฝ้ารอเขาอยู่ ทำไมต้องมองแบบนั้น ฉันถามเสียงเบา เขาจ้องฉัน จ้องนานจนฉันต้องวางมือจากคีย์บอร์ด ทำไมต้องมองแบบนั้น ฉันถามเสียงเบาเขายิ้มแล้วตอบกลับมาเสียงทุ้มต่ำว่า เพราะทุกครั้งที่มอง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหยุดเวลาได้ คำพูดนั้นทำให้ฉันพูดไม่ออกหัวใจสั่นวูบเหมือนถูกดึงเข้าไปใกล้เขามากขึ้นทุกที ฉันพยายามบอกตัวเองว่าแค่เพื่อน แค่คนรู้จักที่เจอกันโดยบังเอิญ แต่สายตาและรอยยิ้มของเขากลับทำลายกำแพงนั้นทีละน้อย แล้วเขาก็เอื้อมมือมาจับมือฉัน กลางร้านที่เต็มไปด้วยผู้คนมือเขาอุ่น แน่น และไม่ยอมปล่อย ฉันรีบดึงกลับแต่เขากระชับแน่นกว่าเดิมสายตาคมๆของเขาบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูด ฉันหายใจติดขัดร่างกายแข็งค้างคนทั้งร้านอาจมองมา แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเหลือแค่เรา เธอรู้ไหม ฉันไม่ได้อยากเจอเธอโดยบังเอิญหรอก เขากระซิบเบาๆ แต่ชัดเจนพอให้หัวใจฉันสั่นสะท้าน ฉันเงยหน้าขึ้นสบตาเขา และในวินาทีนั้นเอง ฉันก็เข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันไม่ได้เป็นแค่ความบังเอิญอีกต่อไปแล้ว มันคือแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลย และฉันก็ไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองยังควรห้ามหัวใจไว้ต่อไปได้หรือเปล่า